แป้งพัฟกันน้ำจาก Shiseido รุ่นนี้มาพร้อมกับแพ็กเกจตลับแป้งสุดหรู มีเนื้อแป้งแบบโปร่งใสเข้าได้กับทุกสีผิว ไม่มี drop ระหว่างวัน และยังมีสารสกัดจาก White Thyme Extract ที่เป็นสาร antioxidant ช่วยบำรุงผิวไปในตัว นอกจากนี้ทางแบรนด์ยังมีเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยให้แป้งยึดเกาะและมีความยืดหยุ่นบนผิวได้ดี ทำให้แป้งไม่ตกร่องระหว่างวัน และไม่ทำให้อุดตันด้วยจุดเด่นเนื้อแป้งเข้าได้กับทุกสีผิวมีสารบำรุงกันน้ำกันเหงื่อกันความชื้นและความร้อนจุดด้อยไม่มีเฉดสีให้เลือก Make Up For Ever เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพของความติดทนนานและเป็นมีเครื่องสำอางหลายชนิดที่ถูกผลิตมาเป็นเครื่องสำอางกันน้ำโดยเฉพาะสำหรับแป้งรุ่นนี้เป็นแป้งที่ให้การปกปิดในระดับ Full Coverage สามารถปกปิดร่องรอยหรือสิวได้อย่างแนบเนียน อีกทั้งยังช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีด้วย ที่สำคัญยังไม่ทำให้อุดตันรูขุมขน และมีความติดทนนานเป็นพิเศษจุดเด่น แป้งพับมีให้เลือกถึง 30 เฉดสีติดทนนานกันน้ำได้ดีจุดด้อย เนื่องจากเป็นเครื่องสำอางกันน้ำ อาจต้องทำการ cleansing หลายๆรอบ Maybelline เป็นเครื่องสำอาง drugstore ที่หลายๆ คนต้องมีติดกระเป๋าเพราะเป็นเครื่องสำอางที่ราคาไม่แรงและมีคุณภาพดีมากๆ ซึ่งแป้งพับตัวนี้ของทางแบรนด์ก็เป็นที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก นอกจากจะกันน้ำกันเหงื่อและติดทนนานถึง 24 ชั่วโมง ยังให้การปกปิดที่สามารถเสกผิวให้เนียนกริบได้ ไม่ว่าจะรอยสิวจุดด่างดำหรือสิวก็เอาอยู่เนื้อแป้งยังเป็นเนื้อกึ่งครีมอีกด้วย จุดเด่น ปกปิดได้ยาวนานกันน้ำกันเหงื่อราคาไม่แพงจุดด้อย มีเฉดสีให้เลือกน้อยโทนค่อนไปทางชมพูมากกว่า ใครที่กำลังตามหาแป้งที่ปกปิดได้ดี สัมผัสเนียนและสามารถกันเหงื่อกันน้ำได้อย่างอยู่หมัด ขอแนะนำให้ลองแป้งพับกันน้ำจากเฟมที่สามารถปกปิดรอยต่างๆบนผิวได้อย่างแนบเนียน แต่ไม่ทำให้ผิวหน้ารู้สึกอึดอัด เนื้อสัมผัสแป้งมีความเนียนละเอียดสูง อีกทั้งยังมีสารบำรุงผิวอย่างไฮยาลูรอนและไซเปปไทด์เพิ่มความชุ่มชื้น อีกทั้งยังมีกันแดด SPF 20 PA บวกบวกด้วยจุดเด่น เนื้อแป้งเนียนละเอียดปกปิดได้ดีไม่ทำให้ดูหนากันน้ำกันเหงื่อจุดด้อย มีเพียงแค่ 3 เฉดสีให้เลือก Cute Press เป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนคุ้นเคยกันดี ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็ได้รับความนิยมและหลายๆ คนก็ต่างยกให้เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพดี ราคาไม่แพงสำหรับแป้งพับรุ่นนี้ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีพิเศษอย่าง Soft Focus มีคุณสมบัติพิเศษในการเบลอรูขุมขนและปกปิดให้ผิวดูเนียนไร้ที่ติ เหมือนใส่ฟิลเตอร์และยังไม่ทำให้หนักผิวด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมของวิตามินซีและแร่ธาตุต่างๆ พร้อมกันแดดช่วยปกป้องผิวจุดเด่น เนื้อแป้งละเอียดไม่ทำให้หนักผิวคุมมันและกันน้ำกันเหงื่อได้นานถึง 12 ชั่วโมงจุดด้อย ระดับการปกปิดน้อยอาจต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วย สำหรับแป้งโชรุ่นนี้เป็นแป้งที่ปรับสูตรใหม่ โดยทางแบรนด์ได้มีปรับสูตรด้วยการเพิ่มสารสกัดไบรโอเลโอสที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้น และยังปรับเนื้อแป้งให้มีความละเอียดมากกว่าเดิม แต่ยังปกปิดผิวได้ดี ซึ่งสารสกัดที่เพิ่มมาในแป้งยังสามารถช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสขึ้น เมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังผ่านการทดสอบด้านผิวหนังแล้วว่าปลอดภัยต่อผิว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ จุดเด่น สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้นานถึง 12 ชั่วโมง มีสารบำรุงผิวในตัวจุดด้อย เฉดสีที่มีให้เลือกค่อนข้างเหมาะกับคนที่มีผิวขาว ใครที่กำลังมองหาแป้งพับกันน้ำที่มีคุณสมบัติในการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น พร้อมทั้งไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มสามารถลองแป้งพับกันน้ำจาก ZHE สูตรนี้ได้ค่ะ ซึ่งแป้งพับสูตรนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติ เช่น วิตามินอ e และน้ำมันแก่นต้นโทตารอลมีคุณสมบัติในการเพิ่มความชุ่มชื้น บำรุงผิวให้เรียบเนียน และช่วยลดการอักเสบของผิวที่เกิดจากแสง UV ได้ ซึ่งแป้งสูตรนี้มีเฉดสีเข้มที่เหมาะกับสาวผิวแทนด้วยค่ะ จุดเด่น มีเฉดสีที่เหมาะกับคนที่ผิวเข้ม ใช้ได้กับทุกสภาพผิวจุดด้อย ไม่มีสารกันแดด แป้งศรีจันทร์รุ่นนี้มีจุดเด่นตรงที่เป็นแป้งที่มีการปกปิดในระดับ Full Coverage ได้สูง สามารถปกปิดได้ดีเหมือนกับสร้างผิวใหม่อีกชั้น ใครที่กังวลเรื่องริ้วรอยรอยสิวต่างๆ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ซึ่งทางแบรนด์ใช้เทคโนโลยีพิเศษ Power Sealing System ที่ช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าคุมมันได้ถึง 12 ชั่วโมง พร้อมปกป้องผิวจากแสง UV และ Blue Light ด้วย SPF 35 PA +++ จุดเด่นปกปิดผิวได้เนียนกริบมีสารกันแดดสูงไม่มีสารระคายเคืองผิวจุดด้อย มีเฉดสีให้เลือกน้อยเนื้อแป้งค่อนข้างหนาพอสมควร แป้งพับกันน้ำ Tap Powder Semi Foundation สูตรนี้เป็นแป้งที่มีเฉดสีผิวเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ทำให้หน้าลอยและยังปกปิดได้แนบสนิทไปกับผิว เบลอรูขุมขนได้ซึ่งตัวแป้งยังมีการใช้ส่วนผสมจากคอลลาเจนทำให้บำรุงผิวไปในตัว ส่วนเรื่องการคุมมันนั้นก็ยังทำได้ดีเพราะสามารถคุมมันได้ถึง 24 ชั่วโมง ทำให้แทบจะไม่ต้องเติมระหว่างวัน และยังมีเนื้อสัมผัสที่เบาสบายผิวด้วย จุดเด่น มีเฉดสีผิวที่เหมาะกับคนไทยปกปิดได้ดีไม่ทำให้หนักผิวจุดด้อย สำหรับคนที่มีรอยบนผิวเข้มควรใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดเฉพาะจุดเพิ่ม COSITIF เป็นแบรนด์เครื่องสำอางจากญี่ปุ่นที่เน้นการดูแลผิวอย่างอ่อนโยน ซึ่งแป้งพับกันน้ำรุ่นนี้ยังเป็นแป้งพับที่มีคุณสมบัติเป็น whitening agent ทำให้ผิวกระจ่างใสเป็นอย่างธรรมชาติ และช่วยคงความอ่อนวัยให้กับผิว อนุภาคของแป้งยังมีความบางเบาเป็นพิเศษ ทำให้รู้สึกเหมือนไม่ได้ทาพร้อมทั้งกันน้ำช่วยดูดซับความมันและยังมีสารกันแดดช่วยปกป้องผิวจากแสง UV จุดเด่นเนื้อแป้งบางเบาเกลี่ยง่ายกันน้ำมีสารกันแดดจุดด้อย ปกปิดได้บางเบาค่ากันแดดในแป้งไม่สูงมากอาจจะต้องทากันแดดเพิ่ม
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด